มาครับทุกคนและนี่คือ Sweet Potato Fry ครับ
เฟรนช์ฟรายมันหวานแบบนี้ทำได้ง่ายแถมกรอบอร่อยสุดๆเลยครับ
โอ้โหฟังเสียงดิเฮ้ยอร่อยมาก
Let's get it ในการทำเฟรนช์ฟรายแบบกรอบฟูผมก็จะเริ่มด้วยการปอกเปลือกมันหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็นำลงไปต้มสัก 30 นาทีให้เขานุ่มดีนะ ที่ถ้าใครหามันหวานญี่ปุ่นเนื้อส้มไม่ได้ก็ใช้เป็นมันแครอทแบบนี้แทนก็ได้ครับ โดยผมก็จะเอามันที่ต้มสุกมาบดๆให้ละเอียดปรุงเกลือพริกไทยนิดหน่อยพร้อมใส่แป้งข้าวโพดลงไป ตอนนี้เราก็นวดเขาให้เข้ากันดีนำมารีดจนบางลง แล้วก็ตัดเป็นแท่งๆแบบนี้ เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายที่พร้อมทอดมาแล้วครับ ส่วนตัวผมจะแช่เขาไว้ใน freezer สัก 20 นาทีให้เซ็ตตัวดีก่อนทอดนะ โดยรอบแรกเราก็จะทอดเขาที่ 140 องศาสัก 4 นาทีให้คงตัวสวยดีนำขึ้นมาพักไว้ให้คลายร้อน แล้วก็นำลงไปทอดต่อที่ 180 องศาอีกประมาณ 30 วินาทีฮะ แค่นี้เลยเนี่ยเราก็จะได้เฟรนช์ฟรายมันหวานออกมาแล้วครับ พอเราทอดเขาเสร็จเนี่ยก็ให้โรยเกลือลงไปได้เลย เฟรนช์ฟรายหนาๆแบบนี้นะไว้ไปลองทำกันดูได้นะครับ
เฮ้ยอร่อยมาก คือพอมันเป็นมันหวานแล้วมันหวานมาก